ได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังถือกระเช้าใบใหญ่จะไปเยี่ยมคุณยาย คุณแม่ได้สอนหนูน้อยหมวกแดงไว้ว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า อย่าไปไหนกับใคร อย่าเชื่อใจใคร รีบไปรีบกลับนะคะ หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงจึงตอบว่าค่ะคุณแม่ ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังถือกระเช้าเดินไปในป่าอย่างมีความสุขนั้น หนูน้อยหมวกแดงก็ได้ร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอ โรงเรียนปลูกปัญญา ในขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน ก็ได้มีหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์อยู่ตัวหนึ่ง ที่หิวโหยเหลือบไปเห็นหนูน้อยหมวกแดงเข้า มันจึงคิดอุบาย จะจับหนูน้อยหมวกแดงกินเป็นอาหาร ข้าหิวเหลือเกิน ข้าจะจับเด็กคนนั้นกินเป็นอาหารให้ได้ <laughs> คิดแล้วเปรี้ยวปากจริงๆ มันจึงแกล้งเข้าไปถามหนูน้อยหมวกแดงว่า หนูจะไปไหนล่ะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดงจึงตอบว่า หนูจะไปเยี่ยมคุณยายที่ป่าทางนู้นนะคะ หมาป่ารู้ทางเป็นอย่างดี จึงรีบวิ่งไป วิ่งไปให้ถึงก่อนหนูน้อยหมวกแดง และเมื่อมันถึงบ้านคุณยาย มันก็จับคุณยายไปขังไว้ในตู้เสื้อผ้า และตัวมันนั้นก็แกล้งนอนบนเตียงทำทีท่าว่าเป็นคุณยาย <laughs> เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้านคุณยาย เราจะทำอ้าวถึงบ้านคุณยายแล้ว กักกักกักคุณยายอยู่หรือเปล่าคะ หมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยายจึงพูดว่า อยู่สิจ้าหลานเข้ามาได้เลย แกลก สวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้คุณแม่ให้หนูนำกระเช้าผลไม้มาเยี่ยมคุณยายค่ะ เอ๊ะทำไมวันนี้ตาของคุณยายถึงได้โตโตจังเลยล่ะคะ หมาป่าจึงตอบไปว่า อ๋อ เมื่อคืนยายเล่นเฟซบุ๊กกับสมาคมยายดึกไปหน่อยนะหลาน ตายายก็เลย โต เอ๊ะ แล้วทำไมจมูกของคุณยายถึงใหญ่ใหญ่จังเลยล่ะคะ หมาป่าจึงตอบไปว่า อ๋อ เมื่อคืนยายสั่งพิซซ่าฮัท1150มากินนะ เห็นเขาบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยายเลยลองซื้อมากินดู แล้วยายก็เผลอดมพริกไทยในพิซซ่าเข้า จมูกยายก็เลย โตแล้วก็พองแดง เอ๊ะ แล้วทำไมปากของคุณยายถึงได้กว้างกว้างจังเลยล่ะคะ หมาป่าจึงตอบไปว่า อ๋อก็ยายทนความอยากและความหิวที่จะกินหลานไม่ไหวแล้วนะสิ ทันใดนั้นนกกระโตนเข้าจะจับหนูน้อยหมวกแดงกินเป็นอาหาร หนูน้อยหมวกแดงจึงได้ขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ขณะนั้นเอง ที่นายพรานถือขวานจะไปตัดฟืนในป่า ก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของหนูน้อยหมวกแดงเข้า นายพรานจึงช่วยกำจัดหมาป่า และตั้งแต่นั้นมา หนูน้อยหมวกแดงกับคุณยาย ก็ได้อยู่รอดปลอดภัยจากในมือหมาป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า เพราะความไว้ใจนั้น อาจนำไปสู่หายนะ และเพื่อนๆอาจจะไม่โชคดีเหมือนหนูน้อยหมวกแดงทุกครั้งไปนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะเกี่ยวกับนิทานใช่ไหมคะนิทานในเรื่องนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องหนูน้อยหมวกแดงแต่ซึ่งนะคะเขาก็จะมีการแสดงท่าทางประกอบใช่ไหมคะเพื่อให้เสมือนจริงเกี่ยวกับการเล่านิทานนะคะก็จะมีการเคลื่อนไหวที่แบบลักษณะท่าทางให้เหมือนนิทานที่สุดใช่ไหมคะให้เหมือนตัวละครในเรื่องมากที่สุดนะคะถ้าหากมีการเปิดภาคเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองมาแสดงนิทานให้คุณครูดูดีกว่านะคะในเรื่องแต่ละเรื่องนะคะว่าเราจะเลือกเรื่องอะไรนะคะเป็นตัวละครแบบไหนแต่ตัวละครแต่ละตัวมีบทบาทยังไงนะคะในเหตุการณ์นั้นตัวละครตัวนั้นทำเรื่องอะไรอยู่นะคะแต่ในส่วนของวันนี้นะคะคุณครูก็นำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับนิทานการแสดงมาให้เด็กๆได้ดูนะคะดนตรีนาฏศิลป์ก็รวมไปถึงเรื่องของการแสดงด้วยนะคะเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อความสมจริงนะคะฉะนั้นในส่วนของงานวันนี้นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆดูในหนังสือนะคะคุณครูต้องขออภัยในความ ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า หนังสือเล่มของคุณครูมันเป็นเล่มของคู่มือนะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่ 103 นะคะ 103 นะคะ เกี่ยวกับการแสดงท่าทางประกอบนิทานและบทเพลงนะคะ เขาจะมีรูปมาให้1รูปเป็นลิง3ตัวกำลังแบ่งปันผลไม้กันหรือเปล่านะคะ เขาก็จะให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ข้อนะคะ จากนั้นเด็กๆให้สังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามมาให้เรียบร้อย จากนั้นถ่ายรูปนะคะ เขียนชื่อด้วย ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจ และก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ